เป้าหมายการลงทุนของแฟรนไชส์ซีคือระยะเวลาการคืนทุน สวัสดีครับ ผมอาจารย์เอนะครับ ทายาททางธุรกิจรุ่นที่ 2 ของสยามสเต็กผู้ก่อตั้งสถาบันธุรกิจแฟรนไชส์อาหารหรือ FFI จากประสบการณ์ของผมนะครับ เกือบ 30 ปีในธุรกิจแฟรนไชส์ได้บอกไว้เลยครับว่าแฟรนไชส์ซีคนไหนก็ตามในการลงทุนธุรกิจแฟรนไชส์ไม่ว่าจะลงทุนธุรกิจแฟรนไชส์หลักหมื่น เช่น ธุรกิจชา ไข่มุก หรือธุรกิจข้าวเหนียวหมูปิ้ง ลงทุนหลักหมื่น หรือลงทุนหลักแสนนะครับหรือแม้ทั้งลงทุนหลักล้านก็ตาม หรือลงทุนหลักหลายสิบล้านก็ตามคำตอบสุดท้ายครับที่แฟรนไชส์ซีทุกคนต้องการคือคืนทุนกี่เดือนคำนี้แหละครับคือคำที่เป็น keyword สำคัญเลยของธุรกิจแฟรนไชส์ของสยามสเต็กที่ผมมุ่งมั่นและผมก็โฟกัสในเรื่องนี้มาตลอด เพราะนั้นในเรื่องนี้แหละครับแต่ว่าคำว่าระยะเวลาการคืนทุน มันทำให้ทีมสยามสเต็กทั้งหลายต้องมานั่ง brainstorming ในการนั่งคิดถึงคำว่ามาตรฐานการทำงานต่างๆ จนถึงมาตรฐานการ manage งานร่วมกันระหว่างแฟรนไชส์ซอร์กับแฟรนไชส์ซีสิ่งที่เราต้องนั่งมองเลยครับก็คือว่า layout ครัวต้องเป็นมาตรฐาน อุปกรณ์ครัวต้องเป็นมาตรฐาน การดีไซน์ร้านจะต้องมีการโดดเด่นทันสมัยที่จะเรียกให้แฟนคลับเก่าๆให้ได้เข้ามา แล้วก็ดึงดูดลูกค้าใหม่ๆให้ได้เข้ามา การถ่ายรูปที่จะต้องดึงดูดลูกค้าเข้ามา แล้วก็ให้ทำการสมราคา เพราะถ้าเกิดบอกว่าในสาขาโรงเรียนนะฮะสินค้าเป็นแบบหนึ่งการถ่ายรูปต้องเป็นแบบหนึ่งออกสู่ข้างนอกนะก็ต้องเป็นลักษณะอีก mood หนึ่งอีกโทนหนึ่งของการทำงาน เพราะนั้นการลงทุนต่างๆ ที่เรามองทั้งในเรื่องของมาตรฐานครัว มาตรฐานอุปกรณ์ มาตรฐานการตกแต่งสาขาต่างๆ และรวมทั้งในเรื่องของการทำยอดขาย ท่านจะได้ยินเวลาตอนที่ท่านมาอบรมสัมมนากับเราในฐานะที่เป็นแฟรนไชส์ซีก็คือการบริหาร TATC TA คืออะไร TC คืออะไร มันสัมพันธ์เกี่ยวกับยอดขายได้ยังไง นี่แหละครับคือสูตรอันหนึ่งในเรื่องของการทำเรื่องของระยะเวลาในการคืนทุน 3C คืออะไรครับ เป็นส่วนหนึ่งของการที่จะบริหารงบกำไรขาดทุน และแน่นอนครับเมื่อเรารู้เรื่องงบลงทุน เมื่อเรารู้เรื่องของคำว่ากำไร ก็จะออกมาเป็นระยะเวลาการคืนทุน แต่ในการทำงานนี้มันไม่ใช่แค่เขียนสูตร Excel ขึ้นมา แล้วก็บอกว่าระยะเวลาการคืนทุนเท่าไหร่ มันต้องมีการทำงานร่วมกัน มันมีคำว่า strategy ที่เราทำงานด้วยกันผ่านคำว่า trade zone ด้วยกัน มันมีคำว่า standard of operation ที่เราทำงานร่วมกัน เห็นไหมครับทำไมในคลิปนี้ผมถึงมีใส่คำศัพท์เทคนิคต่างๆ มากมาย ทุกอย่างคือประสบการณ์ ทุกอย่างคือทฤษฎี ทุกอย่างคือหลักการ และทุกอย่างคือการ work งานจริงที่เอาทั้งทฤษฎีแล้วก็ประสบการณ์จริง มาผสมผสานกันทั้งในแง่ของประสบการณ์ของตัวผมเอง รวมทั้งประสบการณ์ขององค์กรนี้ที่เกิดขึ้นมาผสมผสานกันออกมา แล้วทุกสิ่งทุกอย่างเป็นโนว์ฮาวทุกอย่างเป็นความรู้ที่ท่านเท่านั้นที่ต้องการที่จะเป็นแฟรนไชส์ซีเท่านั้นที่เราจะสอนท่านจะ แนะนำท่านจุจุจุถ้าอยากรู้ความลับของความรู้ตรงนี้ เพื่อเป้าหมายในการคืนทุนร่วมกันสมัครมาเป็นแฟรนไชส์ซีของเรานะครับ แล้วท่านจะรู้คำตอบทั้งหมด แต่ผมต้องบอกให้เลยนะครับ การเป็นแฟรนไชส์ซีของเสี่ยมเซกท่านต้อง 1 สมอง 2 มือ เพราะผมบอกเลยว่าคุณแม่ผมคือคนที่สร้างธุรกิจ ผมเป็นทายาทรุ่นที่ 2 และท่านเป็นทายาททำธุรกิจร่วมกันกับผมต่อกับผม เพราะฉะนั้นเราจะมาสืบสานวัฒนธรรมการทำงานที่ประสบความสำเร็จร่วมกัน เราจะไม่ใช่คุยกันแค่ผ่านตัวหนังสือ แต่เราจะทำงานกันภายใต้วัฒนธรรมการทำงานร่วมกัน และนั่นแหละครับถึงเป็นที่มาของระยะเวลาการคืนทุนด้วยความสำเร็จร่วมกันระหว่างแฟรนไชส์ซอร์อย่างพวกเรา และแฟรนไชส์ซีอย่างคุณ พบกันนะครับ